สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงปริษาแก้วคำ
ดิฉันเด็กหญิงชยดาบุญชาย
กับผมเด็กชายรัชนนท์ศรีนวล
พวกเรามาจากโรงเรียนเจิมพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 จังหวัดบุรีรัมย์ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานสเต็มศึกษาเรื่อง เปิดไฟไร้คนควบคุม
ครับ ที่มาของโครงงาน คนส่วนใหญ่ออกไปทำงานนอกบ้าน จึงไม่มีเวลาเปิดปิดไฟ และเกิดปัญหาตามมา เช่น การขโมย และไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากเปิดไฟไว้ทั้งวัน ทางผู้จัดทำได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้นำเอาแผงวงจรไฟฟ้าควบคุมด้วยแสง แผงวงจรไฟฟ้าควบคุมด้วยแสง และแผงโซลาร์เซลล์เพื่อมาแก้ปัญหาดังกล่าวครับ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างแผงวงจรไฟฟ้าควบคุมด้วยแสงสำหรับเปิดปิดไฟไร้คนควบคุมครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ มีความรู้และความเข้าใจในการต่อวงจรไฟฟ้า มีความรับผิดชอบในการทำงาน และได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ
วัสดุอุปกรณ์ 1. แผ่นไม้พร้อมขาตั้ง 2. สายไฟ 3. ใช้แหล่งจ่ายไฟขนาด 220 โวลต์ 4. ขนาด หลอดไฟ 220 โวลต์ และขั้วหลอด 5. สวิตช์เปิดปิดไฟ 6. อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และแผง PCB 7. กาวร้อนและตะกั่วบัดกรี 8. ค้อนไขควงและหัวแรงไฟฟ้า 9. เทปพันสายไฟ 10. ตะปูน็อต 11. คัตเตอร์ กรรไกร คีมตัดสายไฟ
วิธีการทำงานของผลงาน ในเวลากลางคืน LDR จะทำการควบคุมทำให้ไฟฟ้าเปิด และในเวลากลางวัน รีเลย์จะทำการควบคุมทำให้ไฟฟ้าปิดโดยอัตโนมัติค่ะ โดยอาศัยแสงสว่างทำให้ไฟฟ้าเปิด เอ้ยครูคะผิด โดยอาศัยแสงสว่างทำให้ไฟฟ้าดับ และอาศัยความมืดทำให้ไฟฟ้าดับค่ะ
ดังๆ
และอาศัยความมืดทำให้ไฟฟ้าสว่างค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน แผนวงจรไฟฟ้าที่คณะผู้จัดทำโครงงานสร้างขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาการเปิดปิดไฟในขณะที่ไม่มีคนอยู่บ้านได้ดีมากค่ะ ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้รับประสบการณ์โดยตรง ฝึกกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เชื่อมโยงความรู้กับการบูรณาการกับสาระอื่น และรู้จักน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานร่วมกับผู้อื่น ขั้นตอนการทำงานสเต็มศึกษา ใช้กระบวนการเชิงวิศวกรรม 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ระบุปัญหา 2. รวบรวมข้อมูลและแนวคิดในการ รวบรวมข้อมูลของปัญหา 3. ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 4. วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา 5. ทดสอบประเมินผลและปรับปรุง 6. นำเสนอวิธีการของการแก้ปัญหา
สรุปแนวคิดสเต็มที่ใช้ในการแก้ปัญหา วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ เทคโนโลยีเกี่ยวกับการบูรณาการและการออกแบบ การออกแบบเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า คณิตศาสตร์ รูปทรงเรขาคณิตและการวัดความยาว แนวคิดสเต็มที่ใช้ในการแก้ปัญหา การใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ การสืบค้นความรู้และการบูรณาการความรู้ในการออกแบบ การออกแบบการสร้างแผนวงจรไฟฟ้า การวัดความยาวและการสร้างรูปทรงเรขาคณิต
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ